สวัสดีทุกคนด้วยนะครับและในคลิปนี้ผมจะมาล่าค่าหัวด้วยผลมังกรถึง 20M นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ค่าหัว 19.8M นะปกติผม 19.9M นะคนดูแต่ว่าตกเมื่อกี้นะครับโดนไอ้เกโดตบมานะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่อยากขึ้นเร็วเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็เอ้ยมึงรีบร้อนไปไหนเนี่ย เรารักเลโก้ เรารักเลโก้ ROBLOX กูว่ากูต้องเปลี่ยนดาบใหม่แล้วแหละ ดาบอย่างกากอ้ายสวยแล้วกูทีนี้เผาไซบอกด้วย นี่ไง สวย จะไปไหนหรอครับ เอาเฮ้ยหายไปไหนอะ นี่ไง มันหายไปไหนเอานี่ เรียบร้อย อันนี้คือร่างไคโดร่างบ้านะครับนี่นะครับตาก็จะแดงแบบนี้นะคนดูเติมมาเยอะไงเซิร์ฟที่2นะครับคนดู เซิร์ฟนี้ก็เหมือนจะเงียบนะตรงหน้าคาเฟ่เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็เงียบนะผมว่าเราต้องย้ายเซิร์ฟกันต่อนะคนดู
Nice.
เฮ้ยอะไรอ่ะ กูลืมเปิดนาคิว่าตีไม่เข้า โอ้โหผลอะไรวะทุกคนอย่างแรงเลย นี่ไง มาดีนายมาดีนาย มาดิ อันติแล้วแตกโอ้โห ยังไม่ถึง 9.9M อีกอะไรวะเนี่ยคืนนี้ผมว่าเราต้องล่านานแน่นอนเลยและไอ้หมอนี่มันก็แบบมันไม่ค่อยอยากหนึ่งหนึ่งด้วยไงมันกลัวผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกมามึงจะเทรดผลอย่างเดียวเลยเหรอ แบบนั้นดีมากน้อง เอ้าแล้วไม่ตายแล้วไม่โดนไม่อะไรคืออะไรเฮ้ยเซิร์ฟนี้ตึงว่ะมี CM 3.1M โอ้มึงเข้ามาเล่นเพื่อมันไม่หนึ่งหนึ่งกันเนี่ยเกม Blox Fruits มีให้หนึ่งหนึ่งครับมึงทำอะไรจะสุ่มผลเหรอ ดีมาก แห่ 19.9M นี่ไง นี่ไง นี่ไงเอาตายเรียบร้อย โหตรงนี้ดูเดือดกันจัดตรงนี้ ขอรัดสดหน่อย ขอรัดแบบสวยๆหน่อยดิเอาตายหนึ่งโอ้โห กะจะรัดแบบสวยๆเสือกตายแล้วเล่นผลประตูเพื่ออะไรวะ อ้าวไปแล้วกูไม่อยู่ใครจะอยู่เราไปละ มันบวกกันตรงนู้นบวกกันตรงนู้นอยู่ เข้าไปแจมเลยแล้วกันมา สวยแตกหนึ่ง อย่าอ่อนครับอย่าอ่อนอย่าหนีนะอ่อนนะไอ้นี่อ่อนนะ อุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย มาดิ เดินไปสองเด้งเอาดิ ตาย ยังไม่ยอมนะเนี่ยไอหมอนี่ยังไม่ยอม อยู่ไหนอยู่ไหนจะไปไหนเอ่ย มาจ้า ไปไหนเอ่ยจะไปไหนเอ่ย นี่ไงโดนจับทุ่มเฮ้ยเอ้ย มาได้ไงเนี่ย กูหลอนมาเลยเมื่อกี้นี้ สวยดึงมาแบบนี้ดีมาก ตายในรูนี่นะมึงชอบเล่นเปิดประตูดีนักเวน มากูรอออกมาอยู่ตอนเนี้ย กูรอมึงออกมาอยู่เท่านั้นแหละกูโดนเตรียมโซดอ่ะกูเตรียมโซดอ่ะตอนเนี้ย นี่ไง นี่ไงโดนสองเด้ง โอ้ไม่ตายอีก นี่ไงเด้งที่สาม นี่ไงโอ้โห โอ้โหเอาออกมาแบบนี้เดินมาแบบนี้เดินโง่ๆไม่รอดแบบนี้ไม่รอดนะ อ้าวไอ้เหี้ยนี่ได้ คิวกูหายเลยเพราะมึงไอ้เวน มาจากไหนอีกเนี่ย โอ้โห โอ้โห 7K มาได้เวลากดเกตตัวนี้ 9M ด้วยนะครับคนดู โอ้ มึงกะจับทุ่มเลยดิ หมอเนี่ยอย่างเถื่อนเลย รอดักผมรอดักนะโมจิไม่ประมาทไม่ได้โมจิ เพราะผมแพ้บ่อยมากผลโมจิเนี่ยแม่งมันคอมโบทีเดียวผมแตก นี่ไง สวย1คิว สวยเอาเดินมาแบบนี้เอาเดินกลับทำไมอ่ะวิ่งกลับอย่างไว นี่ไง นี่ไง สวย อันนี้มันเสียค่าหัวบ่อยจัดเลย อุ้ยอุ้ย 20M โอเคทุกคนผมก็ขึ้น 20M ได้แล้วนะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเซิร์ฟหนึ่งมันแบบไม่ค่อยมีคน PP กันเลยเนี่ยก็คือมันอัดนานมากๆเลยนะ แต่ถ้าคนแบบเข้าปุ๊บคนเปิดกันวิ่งมั่วชั่วอะไรแบบเนี้ย ก็คือเซิร์ฟนั้นผมก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นค่าหัวแบบรวดเร็วเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นคือเนี่ยคนไม่ค่อยเล่นกันนะ จะเป็นพวกไอ้หลังเล่นนะส่วนมากผมว่า เมื่อกี้นี้ผมก็จะตบไอ้หลังนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะทุกคนรอคลิปหน้านะคลิปหน้าก็จะลงอีกนะครับแล้วทุกคนอยากให้ผมเล่นไรเล่นเซตไรก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเล่นตามเซตนั้นนะครับบอก combo มาด้วยนะคนดูมันค่อยเล่นง่ายนะ